มิสเตอร์โดนัทผุดโมเดลแฟรนไชส์ลงทุนเริ่มต้น 600,000 บาท คืนทุน 1-2 ปี บริษัทเซ็นทรัลเลสเตอรองกรุ๊ปจำกัด CRG ผู้รับสิทธิแฟรนไชส์มิสเตอร์โดนัทในไทย เดินหน้ากลยุทธ์ฝ่าวิกฤตโควิด -19 เปิดตัวโมเดลมิสเตอร์โดนัทแฟรนไชส์ประเดิมสาขาแรกจังหวัดยะลา ตั้งเป้าปี 2565 ขยายแฟรนไชส์ 20 สาขาทั่วประเทศ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 20% ของจำนวนร้านทั้งหมดของแฟรนไชส์มิสเตอร์โดนัทในช่วง 3 ปีข้างหน้า สำหรับรูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์ร้านมิสเตอร์โดนัทมี 2 รูปแบบคือ แบบร้าน full shop ขนาด 15-20 ตารางเมตร ใช้เงินลงทุนเริ่มต้น 600,000 บาท ตามขนาดพื้นที่จริง และแบบเดลโก้ ขนาดพื้นที่ 9 ตารางเมตร สำหรับผู้ที่สนใจแต่ไม่มีเงินทุน บริษัทยังจับมือกับสถาบันการเงินชั้นนำ สนับสนุนสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพ โดยมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำแนะนำในการเริ่มต้นธุรกิจ คาดใช้เวลาคืนทุนภายในระยะเวลา 1-2 ปี ส่วนภาพรวมการขยายสาขาทั้งหมดของแฟรนไชส์มิสเตอร์โดนัทเน้นเปิดสาขาในพื้นที่ใหม่ๆ เพื่อกระจายร้านค้าให้ไปอยู่ในทุกพื้นที่ โดยในปี 2565 มิสเตอร์โดนัทตั้งเป้าเปิดสาขาใหม่อีกกว่า 50 สาขา ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ในศูนย์การค้าไฮเปอร์มาร์เก็ต รวมไปถึงทำเลศักยภาพอื่นๆ เช่น สถานีบริการน้ำมัน มหาวิทยาลัย เป็นต้น thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ